สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงแดงอยู่ไฮ่อยู่สวนยาง พี่น้อง มื้อนี้มากรีดยาง มากรีดยางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาเฮ็ดกับข้าวกับปลากินครับ นี่ครับ นี่ครับ เฮามานึ่งข้าว <laughs> นึ่งข้าวเป่าไฟเนาะ นี่ นึ่งข้าว นึ่งข้าวไว้แล้วก็ เดี๋ยวมีเมนูแซ่บๆ เสียงนก เสียงอิหยังก็ฮ้องพี่น้อง เสียงนก เสียงธรรมชาติเนาะ นี่สีดา อันนี้เป็นสีดากิมจูพี่น้อง สีดากิมจูกำลังเป็นดอก เมื่อวานเห็นดอกอยู่ แต่มามื้อนี้ดอกร่วงโรยละ ผ่านไปแป๊บเดียวนึง ดอกร่วงโรย เริ่มเป็นหมากน้อยละ เป็นลูกละ นี่ เริ่มเป็นหน่วยละ เป็นลูกน้อยๆ นะ มานี่ก็เป็นสระน้ำ นี่ครับ สระน้ำ สระน้ำของเฮาเนาะ เป็นสระน้ำของเฮา ที่เฮาใช้ในการใช้งานอยู่นำไฮ่นำสวนครับ มีเขียด มีกบอยู่ในนี้ แต่ปลาบ่มีพี่น้อง มีเขียด มีกบ นี่สวนยาง สวนยางนะครับ สวนยาง สวนยางของเรา อันนี้ว่าสิเกิด ว่าสิกรีดปีนี้พี่น้องนะ ป่าเนี่ย ต้นก็บ่ใหญ่บ่น้อยปานใด ก็พอได้อยู่นะ นี่ เปิดไว้ เปิดให้เขาใหญ่เนาะ ต้นน้อยๆ แท้เขาก็บ่เปิดแท้ ต้นรุ่นนี้มันน้อยอยู่ นี่ครับ ประมาณนี้ นี่เป็นป่ายางใหญ่ ป่ายางใหญ่ที่เรากรีดไว้ เราไปดูน้ำยางกัน ได้น้ำยางเยอะหรือเปล่า กรีดเมื่อเช้า โอ้ย คุณนะ นี่แหละครับพี่น้อง น้ำยางที่เรากรีดไว้เมื่อคืนนี้นะ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็พอไหล มันก็ไหลอยู่นะ ย้อยอยู่ ไปดูต้นต่อไป ต้นต่อไป เสียงรถแตกๆ เพื่อนบ้านที่เขากรีดยางคือกัน นี่ครับ ตัวนี้ก็พอได้อยู่ บ่เท่ปานใดครับพี่น้อง เบิ่งต้นนี้เด้อ โอ้ ต้นนี้ก็พอได้ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ นี่ ลำต้นใหญ่ ก็พอได้อยู่ครับ สะสมไปเนาะ กรีดทุกวันทุกวัน กรีดเว้น เว้นวัน กรีดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เอง นี่ครับ ก็พอได้อยู่ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็พอได้ ก็พอได้ เดี๋ยวเราไปดูหม้อข้าวที่เราค้างไฟไว้ พี่น้อง ไปดูข้าวเหนียว เฮานึ่งข้าวเหนียวเนาะ นึ่งข้าวเหนียวไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ก็เถียง เถียงไร่ ที่เรามานอนตอนกลางคืนพี่น้อง เถียงแบบบ้านๆ ก็มีโอ่งน้ำอยู่พี่น้องนะ โอ่งน้ำมังกร น้ำเต็มเบี้ยมๆ พุ้นนะ น้ำเต็ม มีรางดินรางน้ำ สบายสบาย นี่ รีวิวมุ้งพัก มุ้งที่พักที่เซาของเฮาเนาะ อยู่ไฮ่อยู่สวนเนาะ นี่ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำแบบอยู่ไร่ นี่ประตูเข้า ประตูเข้า อุ้ย ไฟเรา มาดูไฟเราพี่น้อง ไฟซุกเข้าไป ซุกฟืนเข้าไป เบิ่งเข้าดิ เป็นตาสุกบ่ โอ้โห เดี๋ยวเฮาปิ้นเข้าพี่น้อง ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมและสนับสนุนนะครับ สวัสดีครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งด้านล่างเนาะ ว่าสิมีอิหยังเด้ นี่ป่ายาง ป่ายางของเรา เสียงนก เสียงอิหยังก็ฮ้องพี่น้อง เสียงนก เสียงธรรมชาติเนาะ นี่สีดา อันนี้เป็นสีดากิมจูพี่น้อง สีดากิมจูกำลังเป็นดอก เมื่อวานเห็นดอกอยู่ แต่มามื้อนี้ดอกร่วงโรยละ ผ่านไปแป๊บเดียวนึง ดอกร่วงโรย เริ่มเป็นหมากน้อยละ เป็นลูกละ นี่ เริ่มเป็นหน่วยละ เป็นลูกน้อยๆ นะ มานี่ก็เป็นสระน้ำ นี่ครับ สระน้ำ สระน้ำของเฮาเนาะ เป็นสระน้ำของเฮา ที่เฮาใช้ในการใช้งานอยู่นำไฮ่นำสวนครับ มีเขียด มีกบ อยู่ในนี้ แต่ปลาบ่มีพี่น้อง มีเขียด มีกบ นี่สวนยาง สวนยางนะครับ สวนยาง สวนยางของเรา อันนี้ว่าสิเกิด ว่าสิกรีดปีนี้พี่น้องนะ ป่านะ ต้นก็บ่ใหญ่บ่น้อยปานใด ก็พอได้อยู่นะ นี่ เปิดไว้ เปิดให้เขาใหญ่เนาะ ต้นน้อยๆ แท้เขาก็บ่เปิดแท้ ต้นรุ่นนี้มันน้อยอยู่ นี่ครับ ประมาณนี้ นี่เป็นป่ายางใหญ่ ป่ายางใหญ่ที่เรากรีดไว้ เราไปดูน้ำยางกัน ได้น้ำยางเยอะหรือเปล่า กรีดเมื่อเช้า โอ้ย คุณนะ นี่แหละครับพี่น้อง น้ำยางที่เรากรีดไว้เมื่อคืนนี้นะ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็พอไหล มันก็ไหลอยู่นะ ย้อยอยู่ ไปดูต้นต่อไป ต้นต่อไป เสียงรถแตกๆ เพื่อนบ้านที่เขามากรีดยางคือกัน นี่ครับ ตัวนี้ก็พอได้อยู่ โอ้ บ่เทปานใดครับพี่น้อง เบิ่งต้นนี้ด้วย โอ้ ต้นนี้ก็พอได้ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ นี่ ลำต้นใหญ่ ก็พอได้อยู่ครับ สะสมไปเนาะ กรีดทุกวันทุกวัน กรีดเว้น เว้นวัน กรีดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เอง นี่ครับ ก็พอได้อยู่ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็พอได้ ก็พอได้ เดี๋ยวเราไปดูหม้อข้าวที่เราค้างไฟไว้ พี่น้อง ไปดูข้าวเหนียว เอานึ่งข้าวเหนียวเนาะ นึ่งข้าวเหนียวไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ก็เถียง เถียงไร่ ที่เรามานอนตอนกลางคืนพี่น้อง เถียงแบบบ้านๆ ก็มีโอ่งน้ำอยู่พี่น้องนะ โอ่งน้ำมังกร น้ำเต็มเบี้ยมๆ พุ้นนะ น้ำเต็ม มีรางดินรางน้ำ สบายสบาย นี่รีวิวมุ้งพัก มุ้งที่พักที่เซาของเฮาเนาะ อยู่ไฮ่อยู่สวนเนาะ นี่ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำแบบอยู่ไร่ นี่ประตูเข้า ประตูเข้า อุ้ย ไฟเรา มาดูไฟเราพี่น้อง ไฟซุกเข้าไป ซุกฟืนเข้าไป เบิ่งเข้าดิ เป็นตาสุกบ่ โอ้โห เดี๋ยวเฮาปิ้นเข้าพี่น้อง ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมและสนับสนุนนะครับ สวัสดีครับผม